ขอให้คนที่เอาไปชีวิต
เจมมี่เจมส์อวยพรวันเกิดณิชาสุดจึ้งถูกใจคนทั้งงาน เมื่อเหล่าเพื่อนพ้องคนสนิทมารวมตัวกันฉลองวันเกิดย้อนหลังให้กับนางเอกสาวณิชา ณัฏฐณิชา และฉลองวันเกิดล่วงหน้าให้กับเจมส์ ธีรดนย์ บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขและความสนุก ซีนไฮไลท์ก็อยู่ในช่วงเป่าเค้กระหว่างที่ณิชาอยู่ในห้วงของการอธิษฐานขอพร เจมมี่เจมส์ก็ได้กล่าวคำอวยพรเพื่อนสาวคนนี้ว่า ขอให้คนจุดๆๆออกไปจากชีวิต สาวณิชานั้นก็ปิดปากเจมส์ เจมส์นั้นก็อ้อออกไปแล้ว
ขอให้คนที่เอาไปชีวิต
เรียกเสียงฮือฮาคนทั้งงานเลยล่ะค่ะ ก็มีบรรดา FC เข้ามาคอมเมนต์เช่น พี่เจมส์คือเลิศมาก ขอให้คนจุดๆออกไปจากชีวิตออกไปแล้ว ปิดปากทำไมคะ เรื่องจริงค่ะ ให้มันออกไปจากชีวิตขอบคุณค่ะเจมส์ เจมส์คือ MVP เลิศเลิศ เจมส์สุดยอดปรบมือให้เลยค่ะ เป็นต้น และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ